สวัสดีครับ ผมทนงศักดิ์ เกื้อพูนสิริพัฒน์ ที่ผมมาเลือกใช้แบรนด์ HAMER เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือในรูปลักษณ์ที่ผมชอบ แล้วก็สิ่งที่ต้องการก็คือความแข็งแรง เพราะว่าผมเอามาติดตั้งในรถฟอร์ดคันนี้ก็ตั้งใจซื้อไว้ให้ลูกใช้ เผื่อไว้บางครั้งเวลาไปออกทริป ผมก็เพิ่งจะกลับมาจากประจวบไป ป่าหมากมา HAMER ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่าผมประทับใจในความแข็งแรงและความสวยงามครับ ผมมั่นใจผมเลือก HAMER ครับ